มา อืมมาแล้วมาแล้ว
มาก็สิหาพาข้าวพาน้ำขึ้น
อืม
ว้ายก็ตื่นแล้วเนาะ โอ้เว้าเออแล้วพ่อใหญ่
นั่นผมเอาไหวพุ่นนะ อันนี้ปากจากตัวจากกัน
เอามึง โอ้แม่แก้วสิเจ้าก่อนพ่อใหญ่เสิร์ชว่ะพ่อใหญ่เสิร์ช เจ้าที่เจ้าทางเจ้า ให้เจ้าเขาน่ะ นั่นน่ะแม่นอีหลีว่าโอ้คือว่าอะไรก็คือว่าอะไรก็ โอ้มันคือมวลแท้อำนาจพะนะ ผู้อำนาจพะนะ ไม่ไงหยังนี่น่ะ ทั้งผัวทั้งเมียเด้อ
ใช่ตอนนี้ริมโลกไม่รู้
พ่อใหญ่เกิด ทางสมาไปเกิด เนาะ จุดเทียนสองดอกก่อนแล้วก็จุดธูปเก้าดอก บอกแล้วบอกอันนั่น
ไปโซ่ให้มานี่มาเลี้ยงเจ้าปู เลี้ยงหัวหมู แล้วก็ขอโซ่ขอมาในเด้อเงินท้องกับเบิดหลายแล้ว ก็ขอ มาขอโซ่ขอพรเออสาธุ ขอ โซ่ขอพรให้เจ้าแม่ ครับมันถือรางวัลสิซื้อชุดมาให้ดอกสาธุแล้วเอาไว้เอาเก็บมาเก็บเก็บมา เก้าเจ็ดแปดก็แปดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแปดนี่แหละอะนะครับ
แปด ไม่ เจ็ด
ตอนแรกก็ยังก็
แปดเจ็ดเก้า ให้นี่ใกล้ๆให้นี่ใกล้ๆก่อน เออแต่ตอนนี้หนึ่งสอง โอเค
นักทายไรนี่รัด เนี่ย
ไทยบ่คักไฟที่ไหม้มือ
พอนี่ไป อับเกเด้อ
มันสิบ่ตรงกันกับที่ได้อยู่
เออสิ
สองตัวมา
อื
ตอนนี้ก็เอาละ
ม
เจ้าพ่อให้สองตัวพอ
บ่ได้ตียากเลย
อืมว่าได้ตียาก
อืม เข้ากับนึกขีดว่านึกขีดนั่นบอกคือคือ
แปดเป็นมายา
ไปนู่นเลยอืม สอง สาม สี่